ครับขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่กำลังเข้าสู่สถานีชุมพรนะครับ ท่านที่นี่สถานีชุมพรที่นี่สถานีชุมพร เป็นสถานีที่มีความประสงค์ที่ลงสถานีชุมพรก่อนที่ท่านลงจากขบวนรถ กรุณาตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่ รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหลังสวนสุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ ผู้โดยสารที่ลงมาจากรถธรรมดาที่สองห้าสี่นะครับให้ผู้โดยสารเข้าสู่จุดคัดกรองของสถานีชุมพรนะครับ แล้วขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านให้วัดอุณหภูมิกันทุกคนด้วยนะครับ